สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องย่าพร story วันนี้ย่าพรจะผัดวุ้นเส้นรวมมิตรนะคะ ก็เอาน้ำมันใส่กระทะก่อน เราก็เอากุ้ง เอาลงไป ผัดหน่อยนะคะ เอาไปรวนเอง รวนให้ กุ้งเนี่ย สุกสักหน่อยหนึ่ง เราก็รวนให้กุ้งสุกสักนิดหนึ่งนะคะ ไม่ต้องเยอะ แล้วก็ใส่กระเทียมสับลงไปค่ะ เอากระเทียมสับลงไปผัดนะคะ ใส่น้ำมันอีกหน่อยหนึ่ง เสร็จแล้วก็ใส่หมูสับลงไปค่ะ แล้วก็ใส่ลูกชิ้นนะคะ ลูกชิ้นหมูค่ะ แล้วก็หมูยอค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่แครอทนะคะ ใส่วุ้นเส้นค่ะ ใส่น้ำไปนิดหนึ่ง แล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาวค่ะ แล้วก็ซอสหอยนางรมค่ะ ซอสฝาเขียวค่ะ แล้วก็น้ำตาลทราย แล้วก็ใส่ มะเขือเทศนะคะ แล้วก็ซิมหน่อย อร่อยค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่ต้นหอมแล้วก็ผักขึ้นฉ่ายนะคะ ลงไป ใส่กุ้งลงไปผัดนะคะ แล้วปิดแก๊สได้ค่ะ นี่ค่ะ ผัดวุ้นเส้นรวมมิตรของย่าพรก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะย่าพรขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมช่องย่าพร ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ย่าพรบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ